สวัสดีครับผมก็วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ zio Gamers นะผมในคลิปนี้ผมก็จะมาโปรโมทช่องเช่นเคยนะครับแล้วครับในคลิปนี้ผมก็จะมาโปรโมทช่อง อะไรว่า The D ไอไทยเลยนะผม The Game อะไรว่า The Gaming นะผม ก็ทำเกี่ยวกับไอเหมือนจะเป็นทำเกี่ยวกับเอารูปอนิเมะมาใส่นะผมผมชอบนะที่ทำเกี่ยวกับไอรถแต่งมากนะผมผมชอบนะ ผมก็จะมาโปรโมทให้เขานะผมแต่เพราะว่าผมได้โปรโมทให้พี่คนนี้มานานแล้วผมการเก่าสุดว้าเห็นหน้านี่เป๊ะเลยโอ้โหหล่อเลยมาตฟัด ใน playlist ก็มีนะผมโอ้เจโดไอ้นี่มีรถแต่งด้วยวัตฟัดมีชีวิตจริงแล้วก็แถชุมชนดีมากนะแล้วก็ไอช่องก็มีนะผมโอ้มีช่องของไอ้นี่มีอีกช่องนึงเป็น The Two นะผมเป็น Gaming แล้วก็เกี่ยวกับโอ้เทโดสวัสดีครับผมชื่อ อะไรวะสการเหรอสการคืออะไรอ่ะผมก็อ่านไม่ออกนะช่างมันเลยครับก็อย่าลืมกดติดตามให้พี่คนนี้นะครับผมก็ทำเกี่ยวกับไอ้รถไอ้นี้นะผมทำมันทำเกี่ยวกับอนิเมะนะผม <laughs> ดีมากนะครับประมาณนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับผม